เราจะมาดูกันว่าตัวไหนที่มันดังนะครับ เวลาลูกปืนของไดชาร์จดังครับ ถอดมูเล่ออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดตัว เบอร์ 8 นะครับ อันนี้คือฐานนะครับต้องถอดฐานออกก่อนนะครับ ตัวแปลงถ่านนี้ก็จะเป็นตัวที่ ให้ไฟ ที่ทุ่นมอเตอร์นะครับ ที่ทุ่นไดชาร์จนะครับ ทุ่นไดชาร์จตัวนี้ ทีนี้เราก็ถอดน็อตรอบๆเสื้อของไดนะครับ
เสียงรถก็จะดังๆหน่อยนะครับ คือบาง
ทีนี้ก็เป็น นี่นะครับผมทำเครื่องมือพิเศษมานะครับ เพื่อที่จะดัน ตัวทุ่น ของไดชาร์จนะครับ ดันออกไปพร้อมกับเสื้อข้างล่างนะครับ นี่เลย เครื่องมือพิเศษทำขึ้นมาเองเลยนะครับตัวนี้ ดัดแปลงขึ้นมาเลยนะครับ ผมก็จะเอา ประกบเข้าตัวนี้นะครับ แล้วก็คลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ ทำขึ้นมาเองครับ ง่ายๆครับทำแป้นแล้วก็ เราก็ยึดน็อตกับตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ นี่เลยนะครับ เราก็ประกอบเสร็จแล้ว ใช้เกลียวตัวนี้นะครับ ดัน เบอร์17อาโจจับ นี่ ทีนี้มันก็ออกด้านล่างนี่เลยครับ อันนี้เสื้อมันออกต้องเคาะข้างล่างออกด้วย ค้อนเคาะข้างล่างออกครับ นี่ครับ นี่ก็ออกเป็นทุ่นนี้แล้ว นะครับ ออกง่าย นี่จะดูว่าตัวไหนที่มันดังครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ที่มันดังก็คือดังตัวนี้ ทำไมถึงว่าดังตัวนี้ครับ ลูกปืนส่วนใหญ่ก็จะติดเพราะว่าเจอความร้อนของ ตัวทุ่น ที่ เป็นคอนเน็กของ สะพานไฟนะครับ ตัวทุ่นตัวนี้ครับ ก็จะทำให้เกิดความร้อน พอเกิดความร้อนจระบีในลูกปืนนี้ก็จะแห้งนะครับ พอแห้งเสร็จก็เกิดการขัด เสียดสีกันนะครับก็จะเกิด การดังขึ้นมาครับ นี่นะครับก็ต้องใช้ตัวดูดลูกปืนออกมาครับ ดูดลูกปืนขึ้นแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ถอด ตัวนี้ออกมาได้เลยครับ นี่นะครับก็ เอาค้อนตีออกได้เลยนะครับตัวนี้ ครับ ปืนตัวนี้ก็เปลี่ยนได้เลยพร้อมกับตัวนี้นะครับต้องใช้ตัวดูดลูกปืนออกนะครับ โอเคนะครับ